เทลงมาเลยจ้ะ โอเค
ไอ้กล่องลังอันนี้เอาไว้ที่ไหนเป็นอะไรที่เอาไว้เก็บ
ก็วันนี้นะคะ ไข่เราจะขายไข่เจียวบุฟเฟ่เนี่ยที่กล่องละ สามสิบ บาท เราจะใช้ไข่สองฟอง ไข่วันนี้เลือกใช้เป็นไข่เบอร์สี่อะค่ะ
ไม่ใช่ ไอ้ที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้อะอยู่ไหนที่กระดาษ
ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์ไหมจ๊ะ ก็ตักเครื่องได้เลยนะคะ ถ้วยเล็กๆตรงนั้นนะคะ ตักเครื่องได้เลย เอาถ้วยเดียวค่ะ ตักเยอะๆเลยจ้า พอเหรอคะ เอาอีกไหมคะ เอาแค่นี้เหรอ เอาไม่ไหม้ใช่ไหมคะ ไม่ไหม้ หมายถึง ไม่เอาแล้ว เอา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 ทำได้ทำได้ทำได้
แล้วแต่ตักได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
ตักพูนๆได้เลยค่ะ
เห็นในว่าซุกี้ที่เป็นหมูกระทะที่แบบตักตักเท่าไหร่แล้ว
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันตักเยอะๆได้เลย
จริงเหรอจริงเอา
ตักเลยเต็มที่เลยค่ะ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ค่ะ กี่อย่างก็ได้ใส่ได้เลย พูนล้นถ้วยก็ได้แต่อย่าให้หกแค่นั้นเอง
หกปรับเหรอ
ไม่ปาบ
หกปรับใช่ไหม
ไม่ปาบ แต่ว่าต้องเช็ดให้แม่ค้า
อันนี้อะไรอะแครอท
อันนี้แครอทค่ะ
ต้องพูนเลยเหรอ
เอาพูนๆเลย
แค่นี้ได้ปะ
อุ้ยอีกหน่อยสิ น้อยไป อันนี้ใครก่อน
เขาบอกได้
นี่ก่อนเนาะ
ของเราร้านหมูกระทะ
พอปะคะ เอาอีกไหม เอาอีกได้นะ เอาอีกปะ พอเนาะ
เอาไม่ได้สิ
ของพี่เอาข้าวเยอะไหมคะ พี่ขา เอาข้าวเยอะไหมคะ
เอาเอาข้าวนิดเดียวพอ
พอไหมพอพอนะคะ
เอาซอสพริกราดเลย
ได้ได้ได้
ไม่พอเดี๋ยวมาตัก
ได้เลย เอาข้าวไม่เยอะใช่ไหมคะ พอไหมคะ ไอชะอมแค่นั้นพอไหมเอ่ย เอาอีกไหม ข้าวพอนะ พอนะ
ด้วยได้ไหม
ได้ได้ได้ เอาดอกสโหน่ให้พี่เขาด้วย
หยิบไหมฮะ
ได้เลยค่ะ หยิบเลย
นี่คือดอกสโหน่ใช่ไหม
ใช่แล้ว ตักเยอะๆได้เลย
ใส่ทิ้งด้วย
ใส่ได้เลย ใส่อะไรก็ได้ค่ะ เทลงมาเลยจ้ะ โอเค มีวุ้นเส้นมีปูอัดอีก ได้แล้วค่ะ เติมซอสเติมเอ่อน้ำปลาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใส่ซอสได้เลยนะคะข้างหน้า ขอบคุณค่ะ หลังจากออกตลาดขายจริงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะสำหรับ การที่เราไปขายจริงในคลิปเมื่อสักครู่นะ ป้าใช้ข้าวหอมมะลิ ใช้เป็นข้าวสารจากข้าวหอมมะลิทั้งหมด สามกิโลค่ะ หุงไปจากบ้าน แล้วก็ใส่กระติกไว้เพื่อเก็บความร้อน ข้าวสารหอมมะลิ สามกิโลที่ป้าหุงไว้เนี่ยสามารถตักใส่ชามให้ลูกค้าได้ทั้งหมด สามสิบสาม ชามค่ะ ต้องบอกว่าแต่ละชามป้าตักให้ไม่เท่ากันเลยนะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าบางคนเนี่ยขอข้าวมาก บางคนขอข้าวนิดเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นข้าวสารหอมมะลิ สามกิโล บางคนอาจจะตักได้จำนวนชามมากกว่าป้าหรือน้อยกว่าป้าก็ได้นะคะ ข้าวสารหอมมะลิซื้อมากิโลกรัมหนึ่งตกเอ่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท ซื้อลดราคามาค่ะ โลตัสเขาลดราคาอยู่นะ ใครอยากลดต้นทุนใช้ข้าวเสาให้ได้ แต่ว่า ป้าไม่ชอบแบบป้าว่ามันแข็งไป หรือว่าอาจจะใช้เป็นข้าวสารหอมมะลิผสมกับข้าวเสาให้ก็ได้ ยังไงลองปรับดูนะคะ ถัดมาว่าด้วยเรื่องของเครื่องต่างๆที่เราเตรียมไปขายค่ะ ใช้อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ แจกแจงไว้แล้วในคลิปนะคะ เขียนเป็นตัวอักษรไว้เนาะ ก็จะบอกว่าตัวที่ลูกค้าเลือกตักมากที่สุดนะ จะเป็นชะอม หมูสับ พริก วุ้นเส้น จริงๆไม่นึกนะว่าคนจะตักวุ้นเส้นเยอะ เยอะนะคะ วุ้นเส้น เอ่อ ปูอัด อันนี้จะเยอะ แล้วก็แฮม ที่คนจะไม่ค่อยตักเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ แครอท หอมใหญ่ กะหล่ำปี โหระพา อันนี้ลูกค้าแทบไม่แตะเลย เวลาเราเอาไปขายนะคะ ล้างหั่นใส่กล่องให้เรียบร้อยนะ ตัววุ้นเส้นนี่ก็ล้างก่อนนะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนสั้นๆค่ะ ลูกค้าจะได้หนีบสะดวกสะดวก ตัวเครื่องต่างๆที่เตรียมไปอะค่ะ หากล่องที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ มันขนย้ายสะดวก แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านดีด้วย กล่องนะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ก็จะใบหนึ่งประมาณ ยี่สิบ บาท ซื้อจากตลาดนัดทั่วไปได้เลยค่ะ ถ้าเป็นใบเล็กหน่อยแบบนี้ก็ สิบ บาท อัน อันไหนขายดีลูกค้าตักเยอะก็ใส่กล่องใบใหญ่ อันไหนลูกค้าไม่ค่อยตักก็ใส่กล่องใบเล็กได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมพวกช้อนพวกที่คีบให้ลูกค้าด้วย อันนี้เป็นกระปุกใส่น้ำปลา ก็เลือกแบบที่มีฝาปิดหน่อยก็ดีค่ะ ตัวนี้ใบหนึ่งน่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าบาทอะไรประมาณนี้ เวลาเราจะแพ็คของเพื่อไปขายที่ตลาดอะนะคะ แนะนำว่าควรจะมีลังกระดาษเป็นใบใหญ่ๆ หรือว่าจะขายจริงจังเป็นเอ่อลังพลาสติกใบใหญ่ๆก็ดีค่ะ ใส่ของแล้วมันขนย้ายสะดวกนะ อุปกรณ์พื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยแน่นอนก็ต้องมีกระทะ ตะหลิว ขาตั้งเตา เตาแก๊ส ที่บังลมที่กันน้ำมันกระเด็นอะไรแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมพวกอุปกรณ์สำหรับรักษาความสะอาดค่ะ อย่างเช่นถุงขยะ ผ้าคีริ้ว ทิชชู่ต่างๆ เวลาเราไปขาย ส่วนใหญ่ตลาดนัดเขาจะไม่มีเก้าอี้ให้เรานั่งนะ เตรียมเก้าอี้ไปจากบ้านด้วยค่ะ แล้วถ้ามันร้อนมากเตรียมพวกพัดลมไปด้วยก็ได้ แต่ว่าบางตลาดเขาก็คิดค่าพัดลมเนี่ยตัวหนึ่งสิบบาท ยี่สิบบาทเป็นค่าไฟของเขานะคะ ตัวเครื่องที่ป้าให้ลูกค้าตักเองเนี่ยป้าใส่ถ้วยไซส์สองออนซ์ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเรากะว่าเวลาไปขายเนี่ยลูกค้าน่าจะตักแบบเยอะล้นพูน ปรากฏว่า ลูกค้าส่วนใหญ่น่ารักมากเลยค่ะ ตักกันน้อยอะค่ะ จนบางครั้งเนี่ยป้าก็แถมให้ตักแบบสองถ้วยไปเลยหรือว่า ก็พยายามพยายามเชียร์ให้เขาตักเยอะๆนะคะ เขาก็ตักน้อยอยู่ดี จะบอกว่าเครื่องที่เตรียมไปอ่ะใช้ไปไม่ถึงหนึ่งในสี่เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าน่ารักตักน้อยมากๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าอนาคตยังจะเจอลูกค้าน่ารักแบบนี้อยู่นะ ป้าว่าขยับไซส์ถ้วยอะค่ะ เป็นสามออนซ์สี่ออนซ์ก็ยังได้เลยนะ อย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีนะ เพื่อแจ้งราคา เพื่อแจ้งลูกค้าว่าเราขายอะไร บางคนเดินผ่านมาแล้วงงไงว่าเอ๊ะ ร้านนี้มันขายอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำป้ายนะคะ ถ้ามีงบก็ทำเป็นป้ายไวนิลเนาะ อย่างที่ป้าใช้ในคลิปอะค่ะ เป็นป้ายไวนิลความยาวเนี่ยสองเมตร เพราะว่าล็อกที่ป้าไปเช่าเนี่ย มันขนาดความยาวสองเมตรนะคะ ราคาจริงๆก็ไม่แพงนะ สั่งมาจาก Shopee อะค่ะ อันนึงสองร้อยห้าสิบบาทยังไม่รวมค่าส่ง แต่ถ้าเกิดว่าใครงบน้อยๆ ไม่อยากแบบลงทุนเยอะ อาจจะใช้เป็นปริ้นใส่ เอ สี่ ตั้งบนโต๊ะ หรือว่าจะใช้เป็นกระดานดำอันเล็กๆอะค่ะ วางบนโต๊ะก็ได้ อย่างหนึ่งบางทีลืมนะ กระป๋องใส่ตังค์แล้วก็ อย่าลืมเตรียมตังทอนไว้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยววิ่งแลกวุ่นวายนะคะ พยายามเตรียมไปให้มันแบบเหมาะสมเนาะสำหรับตัวไข่ที่ป้าขายในคลิปนะคะ จะเป็นไข่ไก่เบอร์สี่นะ ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์หนึ่งชาม ป้าจะใส่ไข่ทั้งหมดสองฟองค่ะ ไข่ป้าซื้อมาแผงละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ แน่นอนตลาดแต่ละที่ราคาไม่เท่ากันแน่นอนนะ วัตถุดิบทั้งหมดที่เป็นพวกของสดอะไรแบบนี้ป้าซื้อมาจากตลาดกุณฑรบางพลีค่ะ ของถูกค่อนข้างเยอะ อย่างหมูบดน่ะ ซื้อมาโลละแปดสิบห้าบาทเอง แต่ว่าต้องรีบไปเช้าๆหน่อยไปสายหมดจ้า มีไข่แล้วอย่าลืมเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซอสแม็กกี้หรือว่าซอสปรุงรสฝาเขียวแบบที่ป้าใช้ในคลิป พริกไทย แล้วก็เตรียมแก้วเตรียมถ้วยเอาไว้สำหรับตอกไข่ใส่แล้วก็ตีด้วยนะคะ อย่าลืมพวกส้อมแล้วก็พวกช้อนเล็กๆที่เอาไว้ตวงซอส ตัวน้ำมันที่ป้าใช้ทอดในคลิปจะเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ราคาล่าสุดก็คือ อันนี้ซื้อจากโลตัสนะ ขวดหนึ่งหนึ่งลิตร เจ็ดสิบบาทแล้วจ้า จากที่ขายจริงมาเนี่ยข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่สามสิบสามกล่องค่ะ ใช้น้ำมันพืชหนึ่งลิตรพอดีเลย หลังจากเจียวไข่ใส่ชามให้ลูกค้าแล้วเนี่ย ก็ต้องเตรียมซอสพริก ซอสมะเขือเทศ พริกน้ำปลาไว้ให้ลูกค้าเติมเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่ป้าเจียวเนี่ย ป้าปรุงรสอ่อนๆนะ ก็จะเป็นแบบว่าไข่สองฟอง ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยเท่านั้นเอง ในการขายนะคะ ป้าจะให้ลูกค้าเลือกค่ะ เราจะมีทั้งกล่องชานอ้อย กล่องชานอ้อยป้าใช้ขนาด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ซื้อมาแพ็คหนึ่งเนี่ย ห้าสิบใบ หนึ่งร้อยบาท ก็ตกใบละสองบาท แต่บางคนนะคะที่เขาซื้อแล้วเขาจะกินเลย ป้าก็จะมีเป็นชามพลาสติกให้นะคะ ชามพลาสติกเนี่ย เอ่อ ห้าสิบใบ เจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็อย่าลืมเตรียมพวกช้อนไว้ให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะ เป็นช้อนพลาสติก แล้วก็ถุงหูหิ้วด้วย อ่ะ เดี๋ยวถัดมาว่าด้วยเรื่องค่าที่ก่อนที่จะไปขายเนี่ยป้าทดลองโทรถามหลายๆตลาดนะคะ เลือกที่แบบอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ค่าที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทสำหรับแผงที่มีความยาวประมาณ สอง เมตร แล้วแต่ละที่ก็จะคิดค่าไฟเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมอย่างที่บอกไปแล้ว หรือว่าหลอดไฟ ดังนั้นในคลิปจะเห็นว่าป้าเลือกที่จะหุงข้าวไปจากบ้าน เพราะว่าถ้าไปหุงที่นั่นเราก็ต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มอะค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่าจะขายดีๆ กลัวว่าข้าวที่เตรียมไปจะไม่พอนะ พกหม้อหุงข้าวไปด้วยก็ได้ ต้องบอกว่าการออกตลาดขายในครั้งนี้นะคะ เป้าหมายคืออยากรู้ว่าข้าวที่เตรียมไปเนี่ยหนึ่งหม้อเนี่ย เอ่อ ข้าวสาร สามกิโลเนี่ย หุงแล้วเนี่ยจะขายได้ข้าวกี่ถ้วย แล้วก็ใช้น้ำมันแค่ไหน พฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นยังไง ลูกค้าชอบที่จะตักอะไร ลูกค้าเลือกที่จะตักอะไรเยอะอะไรน้อยนะคะ เผื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะทำขาย จะเห็นได้ว่าป้าเตรียมข้าวไปค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่ากะว่าขายแค่ข้าวหมดแล้วก็หยุดเลย ว่าช่วงแรกเนี่ยร้านเราเนี่ยขายได้กับแม่ค้าในตลาดค่ะ เพราะว่าบางคนมาถึงเนาะตั้งร้านเหนื่อยๆหาอะไรแบบง่ายๆกินนะคะ ข้าวไข่เจียวมันก็เป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง ผู้บริโภคสามารถตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่าย แล้วก็ในระหว่างที่ขายไปนะคะ บางครั้งไม่มีคนค่ะ ป้าก็แบบใครแถวๆนั้นเราก็แบบแอบแจกฟรีเนาะ พอทีเนี้ยพอเราทอดไปเรื่อยๆกลิ่นมันออกนะคะ ข้าวไข่เจียวกลิ่นมันเยอะเนาะ กลิ่นมันหอมมาก ก็เริ่มมีลูกค้าแบบเข้ามาเรื่อยๆ เออ มันก็จะไปขายได้เพราะว่ากลิ่นด้วยนะ เป็นหลักเลย แล้วพอทีเนี้ยเมื่อหน้าร้านมีคนมามุงเยอะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาค่ะ ก็เริ่มที่จะแบบเฮ้ยเขาขายอะไร ก็เริ่มที่จะให้ความสนใจมากขึ้นค่ะ มาว่าถึงในหัวข้อของการเลือกทำเลที่ขายและเวลาที่จะออกขายค่ะ เนื่องจากลักษณะของข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบพร้อมทาน กินง่ายๆ ซื้อแล้วกินเลยอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นลักษณะของตลาดที่เราจะไปขายเนี่ย ควรเลือกตลาดที่มีพื้นที่ให้ลูกค้านั่งกินได้ เพราะว่าเมื่อลูกค้าซื้อไปแล้วจะได้สามารถนั่งกินได้เลยทันที เวลาที่ขายควรจะเป็นเวลาที่ลูกค้าอาจจะแบบรีบๆหน่อย ไม่มีเวลากลับบ้านไปประกอบอาหารเองอย่างเช่น ช่วงเช้ารีบๆก่อนไปทำงานหรือว่าก่อนจะไปเรียน หรืออาจจะเป็นช่วงเย็นหลังเลิกงานมา ป้ามันเร่งรีบแล้วใครเขาจะมารอเราทอดขาย มีนะคะ หรือว่าถ้าอยากให้เร็วขึ้นเราอาจจะแบบช่วงที่ไม่มีลูกค้าทอดเตรียมไว้ก็ได้ค่ะ บางคนเขารีบๆเนาะเขาไม่คิดมากค่ะ มีเครื่องอะไรเขาก็เอาอันนั้นเลย ตลาดที่ป้ามองว่าไม่ควรจะขายข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็คือตลาดที่แบบ ลูกค้าส่วนใหญ่เขามาเดินเพื่อซื้อของสดไปประกอบอาหารเองอะไรแบบนี้ เพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้เขาก็จะเน้นการทำอาหารเองนะคะ ซึ่งถ้าเขาอยากกินข้าวไข่เจียวเนี่ยเขาซื้อของสดไปทำเองมันก็ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ ข้าวสาร ห้ากิโลหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาท ใช้ไป สามกิโลเก้าสิบสามบาทหกสิบสตางค์ น้ำมัน หนึ่งขวด เจ็ดสิบ บาท ค่าที่วันนี้จ่ายไป สองร้อย ค่าไฟเสียเพิ่มไป ยี่สิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ ตัวเครื่องนับเฉพาะส่วนที่ลูกค้าตักใช้ไป แปดสิบ บาท ชาม สามสิบสาม ใบตีไปใบละ สอง บาทนะ เป็น หกสิบหก บาท ช้อนถุงพลาสติก ยี่สิบ บาท น้ำปลาพริกซอสต่างๆ ยี่สิบ บาท ไข่ไก่ หกสิบหก ฟอง สองร้อยสิบเจ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ รวม เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ ถ้าขายทั้งหมด สามสิบสาม ชาม จะได้เงิน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อลบกับค่าใช้จ่ายเมื่อสักครู่จะเหลือส่วนต่างอยู่ สองร้อยสอง บาท หกสิบ สตางค์ ส่วนต่างนะคะ ไม่ได้แปลว่ากำไรนะ เพราะว่าในจุดนี้เนี่ยยังไม่รวมในส่วนของค่าแก๊ส ค่าแรง ค่าเดินทาง ค่าน้ำที่ใช้ล้างผัก และอื่นๆอีกมากมาย ตอนที่ป้าออกขาย ป้าขายตั้งแต่เวลาจานแรกเลยนะ เริ่มขาย สามโมงครึ่ง แล้วก็เก็บร้านตอน หกโมงครึ่ง แต่ขายจริงคงใช้เวลาในการขายนานกว่านี้ค่ะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปแล้วป้าแจกไปบางส่วนด้วย ส่วนต่าง สองร้อยสอง บาทถามว่าโอเคไหมพอไหม ส่วนตัวป้าป้าว่าไม่โอเคค่ะ มันน้อยเกินไป ถ้าอยากขายราคานี้นะ มันมีหลายปัจจัยนะคะ อย่างเช่น ต้องขายจำนวนปริมาณชามเนี่ยได้มากกว่านี้ อาจจะต้องเพิ่มระยะเวลาที่ขาย หรือว่าเปลี่ยนทำเลที่ขาย หรือถ้ามีพื้นที่ขายฟรี อย่างเช่นขายหน้าบ้านตัวเอง ไม่เสียค่าเช่าที่ ไม่เสียค่าน้ำมันเพื่อที่จะขับรถออกไปขายอะไรแบบนี้ ก็ขายเล่นๆอยู่บ้านก็ ก็พอได้มั้งคะ อันนี้แล้วแต่แนวคิดของแต่ละคนนะ บางคนเขาถือคติว่าดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไร หรืออาจจะใช้ไข่ไก่แค่ฟองเดียวก็ได้นะคะ หลายๆร้านเขาก็จะใช้ไข่แค่ฟองเดียว ถ้าจะขายแค่นี้ราคาขายที่เหมาะสมจริงๆควรเป็นเท่าไหร่ ป้ามองว่าควรจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทค่ะ แต่บางคนก็อาจจะแย้งอีกว่าถ้าเกิดว่าขึ้นราคาแพงกว่านี้มันขายยาก จำนวนที่ขายได้ก็อาจจะน้อยลง ซึ่งจุดนี้เป็นเรื่องที่คนขายนะคะ จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะว่าจะเอายังไงดี ป้าแค่เสนอความคิดเห็นแล้วก็แชร์ข้อมูลที่ขายมาให้ดูเฉยๆจ้า ป้าป้าลงทุนครั้งแรกใช้เงินเท่าไหร่จุดนี้จะตอบค่อนข้างยาก เพราะว่าบางคนมีกระทะแล้ว บางคนมีตะหลิวแล้ว บางคนมีเตาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งอยากรู้ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย ในคลิปนะป้าเขียนราคาของแต่ละอย่างไว้แล้ว เราสามารถบวกได้เลยค่ะว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ก็ประเมินต้นทุนคร่าวๆได้เนาะ ซึ่งต้องบอกว่าราคาของช่วงนี้นะคะ มันขึ้นเรื่อยๆนะ ยังไงก็บวกๆเผื่อๆไว้นิดนึงแล้วกัน ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดที่รวบรวมมาในวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับคนดูนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ